เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับรถยนต์คันนี้ครับ Haval H6 หรือว่า H6 นะครับเป็นรถยนต์ไฮบริดในรุ่นที่เรียกกันว่า Haval H6 Hybrid Ultra ครับ สนับสนุนโดย
สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโต้คาร์โทร 025138850
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมขับรถยนต์ยี่ห้อ Haval ในรุ่น H6 หรือว่า H6 Hybrid Ultra เป็นครั้งแรกที่ผมได้สัมผัสได้จับต้องรถยนต์ยี่ห้อนี้ในประเทศไทยนะครับ รูปทรงรถนั้นเป็นแบบรถที่เรียกกันว่า SUV Sport Utility Vehicle แต่ว่าเป็นรถที่ขับเคลื่อนแค่2ล้อนะครับ ออกแบบตกแต่งภายในเป็นรถแบบ ทันสมัยเป็นรถยุคใหม่แท้ๆ ไม่ต้องมีอะไรมากมายมารกรุงรังทั้งหลาย ภายในนั้น สีดำเป็นหลักก็จริงนะครับแต่ว่ามีแซมด้วยสีเทาอ่อนแล้วก็แบบสี copper คือสีทองออกทองแดง แซมเอาไว้ ทำให้มันดู เป็นยุคอวกาศหน่อยๆรวมทั้งแผงหน้าปัดด้วยนะครับ จะแตกต่างจาก รถสมัยนี้ทั่วไป แผงหน้าปัดนั้นทำในรูปแบบของรถไฟฟ้า แท้ๆทั้งๆที่เป็นรถไฮบริดนะครับ ทุกอย่างเป็นดิจิทัล ที่ อ่านง่ายสบายตา การควบคุมต่างๆก็อยู่ที่จอตรงกลางนี่ ใช้ระบบ สัมผัสนะครับ จอตรงกลางนี่น่าจะประมาณสัก12นิ้วว่าอย่างนั้นเถอะ ส่วนจอตรงหน้าปัดก็ประมาณสัก10นิ้ว เรื่องของแผงหน้าปัดนั้นนอกจากจะดูได้ที่หน้าปัดแล้วนะครับ ในเรื่องของความเร็วต่างๆ ยังสามารถมองได้ที่กระจก เพราะว่ามี Head Up Display Head Up Display ถ้าจะมองจริงๆเนี่ย ถ้าคนตัวสูงๆ แล้วปรับเบาะขึ้นสูงหน่อยเนี่ย บางทีมันจะมองตัวเลขความเร็วหัวขาดๆหน่อย ถ้าปรับเบาะต่ำสักนิดหนึ่งอยู่ในมุมที่ มองจากทางต่ำนิดหน่อย ก็จะเห็นได้ชัดขึ้น แต่ก็ไม่ใช่สาระสำคัญอะไรของการขับขี่นัก นอกจากจะมีเรื่องของ ความเร็ว นะครับ เรื่องของ ต่างๆแล้วยังมี สัญลักษณ์ ที่คอยบอกว่าตอนนี้รถของเราเนี่ยอยู่ในช่องทางเดินรถหรือว่าอยู่ในเลนถูกต้องไหม เพราะว่ารถคันนี้เขามีระบบต่างๆที่ช่วยเยอะ นะมีระบบที่ ช่วย ให้รถแล่นอยู่กลาง ช่องทางเดินรถหรือว่ากลางเลนนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาว่ากันทีละเรื่องทีละขั้นตอน ที่นั่งแถว2พนักพิง แยกส่วนปรับพับได้ แล้วก็รถคันนี้พอเป็นรุ่นอัลตร้าก็จะมีซันรูฟ นะครับมีซันรูฟควบคุมด้วยไฟฟ้าทั้งแผ่นทึบแสงแล้วก็ซันรูฟที่เป็นกระจก ควบคุมด้วยไฟฟ้าซันรูฟนั้นเขาบอกว่ามีขนาดใหญ่ถึง 1.2 ตารางเมตรว่าอย่างนั้นนะครับตามสมุดคู่มือเขาบอกเอาไว้ ก็ถือว่าเป็นรถที่ มีห้องโดยสาร โปร่ง โล่งนะครับ นอกจาก จะมีกระจก หน้าต่างขนาดใหญ่แล้วยังมีซันรูฟมาช่วยอีกในวันที่อากาศดีๆก็อาจจะเปิดซันรูฟลองวิ่งดูได้ นะฮะ ระบบขับขี่รถคันนี้ ขึ้นมา สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเกียร์ก็เป็นปุ่มหมุน อยู่ตรงกลางคอนโซลนี่นะครับ กดเกียร์ P ก็กดลงไป จะปรับเกียร์ D เกียร์ N เกียร์ R แล้วก็หมุนคลิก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  ด้านหลังก็เป็นสวิตช์เบรกมือไฟฟ้านะครับเป็นสวิตช์เบรกมือไฟฟ้า ทำงานได้ดีครับ เครื่องยนต์เงียบ เรียบ ช่องชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย เรื่องของระบบ การขับขี่อย่างที่ผมบอกครับ ก็สามารถสั่งการเกือบทุกอย่างได้ที่จอตรงกลางนี่จอขนาดประมาณ12นิ้วที่ผมว่านี่ ขับขี่เลือกได้ว่าจะเอามาตรฐานประหยัด สปอร์ต นะครับ หรือว่า ระบบที่ คุณ ต้องการป้องกันการลื่นเพราะว่าเขามีแบบพื้นหิมะพูดง่ายๆคือป้องกันการสลิปการ ฟรีของล้อ เมื่อขับบนถนน เปียกหรือลื่นก็ใช้ได้นะครับ ทั้งหมดเป็นภาษาไทย สัมผัส แล้วก็ยังมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสบายต่างๆที่สั่งการด้วยเสียง เช่นเรื่องของการเปิดปิด หลังคาซันรูฟอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มีตัวกราฟิกบอกให้รู้ว่าตอนนี้รถ ขับเคลื่อนอยู่อย่างไร หลายๆอย่าง ถ้าจะใช้งาน Haval H6 หรือว่า H6 Hybrid Ultra คันนี้เนี่ย คงต้องปรับตัวทำความคุ้นเคยกับมันเยอะๆ เพื่อที่จะได้ใช้ ออปชั่นต่างๆได้ครบถ้วน นะครับ จะได้ใช้มันได้ครบถ้วนทุกอย่างที่เขาให้มา ในระยะที่ยังใช้ไม่ได้คล่องแคล่วเนี่ยผมแนะนำว่าเลือกโหมดไหนสักโหมดหนึ่ง ลองก่อน และพอใจโหมดไหนอย่างไรใช้ตรงนั้นไปก่อน เพื่อป้องกันความสับสนนะครับ อย่างที่บอกครับ เป็นรถที่พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางสะดวกสบายด้านหลังมีช่องแอร์สำหรับคนนั่ง ถ้ามาพูดกันถึงเรื่องของข้อมูลเทคนิคกันก่อน อย่างที่เราเกริ่นกันมาว่าคันนี้เป็นรถแบบไฮบริด เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในของรถคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft จ่ายน้ำมันแบบ Direct Injection ความกว้างกระบอกสูบ 75 มิลลิเมตร ระยะชัก 84.9 มิลลิเมตร ความจุรวมกันก็ 1,499 ซีซี หรือว่าเครื่อง 1,500 ครับ เครื่อง 1.5 ลิตร แล้วก็มี turbocharger เข้ามาทำงานร่วมด้วย รองรับน้ำมันเบนซินถึง E20 มีกำลังสูงสุด 150 แรงม้าเมื่อเครื่องยนต์ทำงาน 5,500 รอบถึง 6,000 รอบต่อนาที แล้วก็ มีแรงบิดอยู่ที่ 230 นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน 1,500 ถึง 4,000 รอบต่อนาที ถ้าหากวัดเอากำลังกันอย่างจริงจังนะครับ คือหมายความว่าไม่ใช่เอาตัวเลขมาบวกกันเฉยๆ ให้ทั้งเครื่องยนต์และก็มอเตอร์ทำงาน แล้วก็วัด ประสิทธิภาพสูงสุด ก็จะได้กำลังที่ 243 แรงม้า แล้วก็ 530 นิวตันเมตร ถ่ายทอดกำลังไปสู่เกียร์ด้วยระบบ Dual Clutch นะครับ รถคันนี้เนี่ย ยาวทั้งคัน 4,653 มิลลิเมตร กว้าง 1,886 มิลลิเมตร แล้วก็ส่วนสูง 1,724 มิลลิเมตร ฐานล้อ 2,738 มิลลิเมตร คือวัดจากดุมล้อหน้าถึงดุมล้อหลังนะครับ 2,738 มิลลิเมตร ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut พร้อมด้วย shock absorber แล้วก็เหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังเป็น multi-link พร้อมด้วย shock absorber แล้วก็เหล็กกันโคลง ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ ถังน้ำมันจุ 61 ลิตร จุใจทีเดียวครับ ทั้งๆที่เป็นรถไฮบริดซึ่งมีอัตราบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิง ค่อนข้างต่ำอยู่แล้ว แต่ก็ให้น้ำมันมาแบบจุใจทีเดียว ระบบต่างๆของ Haval H6 หรือว่า H6 คันนี้เนี่ยให้มาเยอะแยะเหลือเกินอย่างที่ผมบอกในตอนแรก เอาเฉพาะระบบที่ สำคัญอย่าง DFM นะครับ ก็เป็นระบบที่คอยตรวจ และก็เตือน เมื่อพบว่าผู้ขับขี่เนี่ย อาจจะเริ่มมีอาการ ล้าจากการขับ ระยะทางยาวไกลโดยสังเกตจากการใช้คันเร่งบ้างอะไรบ้าง หรือ เมื่อขับด้วยความเร็วเกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปยาวนานเกิน 4 ชั่วโมงปุ๊บเนี่ย ระบบมันจะเตือนขึ้นมาครับ ก็เตือนขึ้นมาทั้งภาพและเสียง เป็นเวลา 20 วินาที ทุกๆ 10 นาทีจะเตือนครั้งหนึ่ง ซึ่งหากจะตั้งค่าใหม่เนี่ยต้องดับเครื่องยนต์เท่านั้น แล้วก็ตั้งค่าใหม่ เท่ากับบังคับนะครับ เท่ากับบังคับ ให้หยุดพักผ่อนนะ 4 ชั่วโมง ถ้าความเร็วเกิน 80 กิโลเมตร ถ้าเราปล่อยอย่างนี้นะฮะ ถ้าเราไม่ไปปรับตั้งค่าใหม่นะครับ มีระบบอีกอย่างที่ผมชอบมากคือระบบตรวจและเตือน เมื่อเปิดประตู ในขณะที่มีมอเตอร์ไซค์หรือมีใครมาบางทีเราเผลอเปิดโพละมาเนี่ยเขามาชนเข้าเกิดอุบัติเหตุ ก็มีระบบตรวจและเตือนทั้งไฟกระพริบทั้งเสียงเตือนขึ้นมา เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ นะครับ เรื่องของความผิดพลาดเนี่ยนะครับ แล้วก็ Adaptive Cruise Control นั้นนอกจากจะ ช่วยรักษาความเร็วเดินทางคงที่ช่วยรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าแล้ว เวลาที่เข้าโค้ง ระบบอัตโนมัติมันจะอ่านด้วยแหมโค้งขนาดนี้นี่เราตั้ง Adaptive Cruise Control เนี่ยเร็วเกินไป มันก็จะชะลอความเร็วลงมาให้อยู่ในระดับที่ ตัวเซ็นเซอร์มันคิดว่าปลอดภัย อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนอายุมากอย่างผม หูตาฝ้าฟาง ระบบที่ชอบก็คือระบบช่วยจอด ตั้งโปรแกรมที่หน้าจอนี้ได้ครับนะ จอ 12 นิ้วระบบสัมผัสนี่แหละ ตั้งได้ จะจอดแนวตั้ง จะจอดแนวขนานกับถนน หรือว่าจะจอดแนวเฉียงทะแยง ปรับตั้งเลยมันจะช่วยดีนะครับ แล้วก็มีระบบ LCK ที่ผมบอกครับ จะช่วยคุมรถให้อยู่ตรงกลางช่องทางเดินรถได้นะฮะแล้วก็มีเรื่องของสามารถสั่งการระยะไกลได้หลายอย่าง ที่สำคัญสำหรับเมืองไทยคือสั่งเปิดเครื่องปรับอากาศรอได้นะจอดรถกลางแจ้งลงไปรับประทานอาหาร สั่งเปิดได้ สั่งล็อกรถได้ปลดได้ไอ้นี่คนย้ำคิดย้ำทำอย่างผมชอบ เอ๊ะ เราล็อกรถหรือยังนะ สั่งระยะไกลได้เลย สั่งเปิดหน้าต่างได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเขามีระบบระบายความร้อนที่เบาะเนี่ย ปรับได้ 3 ระดับนะฮะก็สามารถสั่งระยะไกลได้เช่นกัน สั่งเปิดปิดหน้าต่างได้จากระยะไกล ระบบปรับอากาศมีกรอง CN95 ซึ่งจะยิงประจุไอออนลบออกมาช่วยลดฝุ่นละออง PM 2.5 ได้ดีนะครับ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของระบบต่างๆที่ Haval H6 หรือว่า H6 Hybrid Ultra คันนี้ใส่มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ทีนี้ก็มาว่ากันถึงเรื่องการขับขี่บ้าง ผมเริ่มขับจากในตัวเมือง การจราจรก็หนาตา ก็ขับง่ายสบายครับ แล้วก็ใช้โหมดขับขี่ประหยัด ขับสบายๆ คล่องตัวน้ำหนักพวงมาลัยเบามือดี แล้วก็เวลาที่จะจอดก็อย่างที่บอกพอมีระบบช่วยจอดนี่แม่ มันทำให้สบายขึ้นเยอะ ช่องเก็บของเยอะแยะ สามารถวางของได้เยอะแว่นตาเรื่องของไอ้นู่นไอ้นี่จุกจุกจิกจิกอยู่รอบตัวไม่ต้องเอื้อมไปไกล เบาะนั่งดี รับกับลำตัว นั่งนุ่มสบาย ช่วงล่างคงปรับมาเพื่อให้เป็นรถในเมืองรถครอบครัวหน่อยๆทำมานุ่มนวลใช้ได้ พอขึ้นไปบนทางระหว่างจังหวัดที่เป็นไฮเวย์ว่าอย่างนั้นเถอะใช้ความเร็วได้บ้าง พอเลี้ยวในองศามุมแคบๆหน่อย ก็จะมีการยวบนิดหน่อยไม่มากนัก ไม่ถึงกับเหวออะไร ก็เข้าใจว่าเขาคงเน้นไปที่เรื่องของความนุ่มนวลเป็นรถที่ทัศนวิสัยดี ถือว่าเป็นตัวที่มาแรงอีกตัวหนึ่งสำหรับตลาดรถบ้านเราครับ เป็นน้องใหม่ไฟแรง แล้วก็ถ้าดูจากทิศทางของบริษัทหรือองค์กรเขาเนี่ย น่าจะมาออกแนวไฮบริดออกแนวไฟฟ้าออกแนวรถสมัยใหม่มาเรื่อยๆแล้วครับ แล้วก็ใครที่คิดว่า หน้าตาแบบนี้ ถูกโฉลกถูกใจ แล้วก็อยากจะรู้ว่าถ้าหน้าตามันถูกโฉลกถูกใจแล้ว จะขับ ถูกใจถูกมือถูกเท้าท่านหรือไม่ ลองขับดูครับ Haval H6 หรือว่า H6 Hybrid เนี่ย เขาออกมาจำหน่ายในบ้านเรา 2 รุ่นด้วยกัน คือเครื่องยนต์เนี่ยเป็นไฮบริดเหมือนกัน แต่ว่า ต่างกันอยู่ที่ออปชั่น มีรุ่น Ultra คันนี้ ราคา 1,249,000 บาท กับรุ่น Pro ถูกลงไป 100,000 เหลือ 1,149,000 บาท ถือว่าเป็นการเปิดตัวของรถยนต์ยี่ห้อ Haval ในประเทศไทยเป็นครั้งแรก แล้วก็มีข่าวคราวที่จะตามมาเรื่อยๆสิ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของการทำการตลาดของรถยนต์ยี่ห้อ Haval จากประเทศจีนคันนี้นะครับ คือจะเห็นได้ว่าเริ่มมาเนี่ยถ้าเป็นรถยนต์ยี่ห้ออื่น ก็จะเริ่มระดมหาผู้แทนจำหน่าย หรือว่าดีลเลอร์ก่อน ให้ครอบคลุมอย่างน้อยเริ่มต้นมาก็ 50-60 แห่งอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่า Haval นั้น เปิดตัวมาแบบ โลกยุคใหม่ ใช้โซเชียลมีเดีย ใช้ออนไลน์ปูพรมเข้ามาเรื่อย สร้างกระแสสร้างไวรัลขึ้นมาเรื่อย นะครับ ก็ อาจจะเป็นแนวคิดใหม่ๆ คนในวงการรถยนต์ก็จับตาดูว่าวิธีการแบบนี้มันจะประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนอย่างไรนะครับ แต่เปิดมาแล้วก็มีการเปิดรับจองรถ โดยยังไม่บอกราคา ก็มีคนเข้ามาสนใจเยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็เปิดสเปครถจากเมืองนอกเข้ามาเอารูปพลางเข้ามานู่นนี่นั่น มาถึงวันนี้ต้องถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง เป็นรถยนต์ที่หน้าตาดูเก๋เท่สวยงามดุดัน ตัวอัลตร้านี่กระจังหน้า เป็นแบบโครเมียม ดูแวววาว ดูพราวขึ้นมา ดูใหญ่ดูดุดันขึ้นมาทีเดียว แล้วก็ภายในกว้างขวางใช้ได้ ระบบไฮบริดก็ถือว่าทำงานเชื่อมต่อกันได้ดี สิ่งสำคัญนะครับ ที่ Haval จะต้องพิสูจน์ ให้กับผู้บริโภครู้ก็คือ อย่างที่บอกกันเรื่อยๆครับรถยนต์นะมันเป็นเครื่องใช้มันเป็นสินค้า ที่หลังจากซื้อขายกันแล้วมันไม่ลาขาดจากกันมันยังต้องการเรื่องของการซ่อมบำรุง เรื่องของการดูแลรักษา เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้แหละครับที่ Haval จะต้องทำให้ผู้บริโภคหรือว่าผู้ที่ซื้อไปเป็นเจ้าของรถ มั่นใจว่า ยังสามารถ ควบคุมการดูแลรักษาและซ่อมบำรุงอยู่ได้ ตอบโจทย์ตรงนี้ได้อนาคตไปไกลครับ